อยากได้รองเท้าเดินป่าดีๆสักคู่หนึ่งมันก็ไม่รู้จะเลือกยังไง เลือกไม่ถูกกันใช่ไหมครับสำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าเดินป่าคู่แรกก็ตามผมไปดูกันเลยนะครับไป กลับมาพบกับวัดอีกแล้วนะครับวันนี้ด้านหลังของผมเนี่ยคือรองเท้าเดินป่าทั้งหมดเลยนะผมจะพาทุกคนมาดูว่าวิธีการเลือกรองเท้าเดินป่าเนี่ยเขาเลือกกันยังไงนะก็วิธีการเลือกรองเท้าเดินป่าสำหรับมือใหม่ง่ายๆเลยเบื้องต้นเนี่ยผมใช้วิธีเลือกแบบสี่ข้อนี้นะถามพนักงานมาเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าข้อแรกนะครับรองเท้าเดินป่าที่ดีนะครับควรจะกันน้ำเนาะซึ่งรองเท้าเดินป่าส่วนมากที่เขาบอกเนี่ยก็คือจะกันน้ำอยู่แล้วนะแต่ว่าจะมีแบบข้อสั้นกับข้อยาวนะซึ่งคุณสมบัติในการกันน้ำก็จะต่างกันไปนะเออข้อยาวเนี่ยจะได้เปรียบกว่าเวลาเราเดินนะลุยน้ำที่มันสูงนะอ่าน้ำที่สูงเลยตะตุ่มมาเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับซึ่งแตกต่างจากรองเท้าข้อสั้นนะครับรองเท้าข้อสั้นก็จะน้ำเข้าได้นะ ประมาณนี้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแบบเนี้ย ผมว่าน่าจะใช้เหมาะกับการที่เราไปเดินเทควิ่งเทรลนะหรือไม่ก็สำหรับปีนป่ายนะจะเหมาะกับแบบข้อสั้นนะครับผมว่าน่าจะคล่องตัวกว่าแบบข้อยาวส่วนถ้าเกิดเราจะไปเดินป่าที่แบบหลายๆวันใช้เวลาในการเดินนานหลายชั่วโมงเนี่ยผมจะแนะนำเป็นแบบข้อยาวนะเพราะว่าแบบข้อยาวเนี่ยเขาจะ save ข้อเราไม่ให้ขยับเวลาเราเดินนะเท้าเราจะอยู่ในลักษณะแบบตรงๆนะยกขึ้นและยกลงตรงๆนะครับป้องกันไม่ให้ น้ำหนักมันไปลงที่ปลายเท้าหรือส้นเท้ามากเกินไปนะและอีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติของรองเท้าข้อยาวเนี่ยก็จะกันน้ำได้ดีกว่านะเพราะว่าน้ำที่สูงกว่าข้อสั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะเขาจะโปรเทคถึงตรงช่วงนี้นะครับช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่าง ซึ่งกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากที่เขาทดสอบเมื่อกี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกนะแล้วก็ผมประสบมาจากตัวเองนะก็คือการที่ผมใช้รองเท้ากีฬานะในการไปเดินป่านะครับซึ่งรองเท้ากีฬาเนี่ยส่วนมากพื้นเขาจะออกแบบมาจากพวกโฟมนะครับซึ่งจะค่อนข้างนิ่มแล้วก็เป็นไปตามเท้าเราเวลาเท้าเราขยับซึ่ง เพื่อนๆลองคิดดูนะเวลาเราไปเดินที่เจอหินต่างระดับนะแล้วเท้าเราแบบยุบยับยุบยับอยู่ตลอดเวลาซึ่งจะเปลืองแรงมากแล้วก็อาจจะเกิดอาการเท้าพลิกได้ง่ายนะครับต่างกับตัวนี้นะครับที่เป็นรองเท้าที่พื้นค่อนข้างแข็งนะครับจะล็อกเท้าเราให้อยู่ในระนาบตรงตลอดนะเวลาเราเดินไปเจอพื้นที่ที่มันเอียงหรืออะไรเงี้ยเท้าเราก็จะไม่ค่อยที่จะเอียงนะครับแล้วตรงข้อเนี่ยนะครับเขาก็จะ save ข้อเราไม่ให้บิดด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่รองเท้ากีฬาทำไม่ได้ก็คือรองเท้ากีฬาไม่กันน้ำนะครับเพราะว่ารองเท้ากีฬาเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ระบายอากาศดีนะซึ่งจะต่างกับรองเท้าเดินป่าที่เขาจะซีลกันน้ำวิธีทำความสะอาดนี่ก็สามารถซักได้ปกติเหมือนรองเท้ากีฬาเลยนะครับทีนี้เรามาดูว่ารองเท้าแบบไหนล่ะที่เหมาะสำหรับการที่เราจะใช้เดินป่าจริงๆนะครับก็ที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นรองเท้าแบบนี้นะครับทำไมถึงต้องเลือกรองเท้าพวกนี้นะครับก็ข้อหนึ่งเลยนะครับรองเท้าพวกนี้สังเกตได้เลยว่าจะข้อสูงนะครับซึ่ง save ล็อกข้อเท้าเรานะครับอย่างที่สองรองเท้าพวกนี้จะกันน้ำเนาะอย่างที่สาม คือพื้นค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แล้วก็ดอกยางเนี่ยคือลึกมากกันลื่นด้วยนะครับ ข้อที่สี่เขามี safety ตรงหัวนะ ซึ่งสี่ข้อนี้เป็น รองเท้าที่เหมาะสำหรับรองเท้าเดินป่าต้องมีนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมรองเท้าเดินป่าต้องกันน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดมันเข้าไปในเท้าเราแล้วเกิดเราต้องเดินหลายๆชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิดอาการอับชื้นแล้วก็เป็นแหล่งสะสมของพวกเชื้อโรคนะครับ ถ้าเกิดเล็บเราเปียกเนี่ยแล้วเราต้องเดินลงเขาในเวลาที่นานเท้าเราต้องไปชนกับด้านหน้าของรองเท้าเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เราเล็บหลุดได้ง่ายๆนะซึ่งการเดินป่ากับเรื่องเล็บหลุดเนี่ยเป็นอะไรที่ปกติมากเลยนะครับ ซึ่งวิธีการแก้นะครับก็คือเลือกรองเท้าเดินป่าที่ใหญ่กว่าไซส์ปกติสักหนึ่งเบอร์นะครับแล้วก็เลือกถุงเท้าเดินป่าที่ใหญ่นะครับสำหรับถุงเท้าที่ผมแนะนำนะจะเป็นถุงเท้าสำหรับเดินป่าโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าถุงเท้าสำหรับเดินป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็คู่ใหญ่นะครับมันจะทำให้เราเดินแล้วรู้สึกสบายเท้านะครับนุ่มอย่างที่สองนะครับก็คือตรงหัวเนี่ยนะครับตรงหัวเนี่ยเขาเป็นยางที่แข็งมากเลยนะครับป้องกันไม่ให้เราไปเตะเศษหินเศษไม้นะครับเวลาเราเดินนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินในป่าจริงๆเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเราไม่สามารถที่จะมองพื้นได้ตลอดเวลานะบางทีเราอาจจะต้องมองระยะไกลบ้างบางทีอาจจะต้องมองวิวมองอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราเกิดอาการเตะหินเตะรากไม้อะไรเป็นเรื่องปกตินะรองเท้าที่มีอย่างเงี้ยก็จะ save เราได้นะเตะครั้งแรกครั้งที่สองไม่เป็นไรหรอกแต่บางทีเตะไปตลอดทางเนี่ยมันก็เจ็บนะครับผมเลยแนะนำว่ารองเท้าเดินป่าที่ดีหัวเขาจะต้องมียางสำหรับป้องกันการกระแทกนะครับเพราะว่าถ้าเราลองบีบรองเท้าพวกนี้คือมันจะให้ตัวได้น้อยมากนะครับเหตุผลหลักๆก็คือรองเท้าเขาต้องการที่จะล็อกเท้าเราให้อยู่ในระนาบตรงตลอดเวลานะการก้าวของรองเท้าพวกนี้จะก้าวขึ้นก้าวลงเพื่อป้องกันไม่ให้กับน้ำหนักเราเนี่ยมันลงไปที่ปลายเท้าหรือป้องกันเท้าเราขยับนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเราจะข้อเท้าพลิกก็จะเกิดได้น้อยลงเช่นเดียวกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นนะครับให้เราเลือกรองเท้าที่พื้นนี่ค่อนข้างที่จะเซาะได้ลึกนะครับเวลาเราเดินในสภาพพื้นผิวที่ลื่นอ่าเป็นทรายเป็นดินเละๆนะครับรองเท้าที่ลึกจะจิกพื้นได้มากกว่านะครับรองเท้าที่ดอกไม่ลึกนะครับก็จะป้องกันการที่เราจะลื่นสไลด์ลดโอกาสเสี่ยงที่เราจะบาดเจ็บได้นะครับรองเท้าที่พื้นลึกๆอย่างนี้ก็จะดีกว่านะครับทีนี้เมื่อเรารู้วิธีการเลือกรองเท้าเดินป่าที่ถูกต้องแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูรุ่นที่เหมาะสมกับเรานะสำหรับวิธีการเลือกรองเท้านะผมอยากจะแนะนำให้เราดูจากที่ที่เราจะไปเดินนะครับอย่างเช่นป่าในเมืองไทยนี่นะครับเดินประมาณสักหนึ่ง สองวันสามวันนะครับก็เราจะเลือกรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะเบานะรองเท้าที่หุ้มข้อนะครับแล้วก็รองเท้าที่ทนทานอยากจะหารองเท้าที่แบบใช้ได้หลายๆปีนะผมก็แนะนำให้ซื้อดีๆไปเลยนะสำหรับอุปกรณ์เดินป่าที่ผมแนะนำว่าต้องซื้อของดีแล้วก็ใช้ของที่มันดีๆไปเลยก็คือรองเท้ากับกระเป๋านะครับซึ่งจำเป็นนะสองอย่างนี้ข้อแตกต่างต่อไปก็อาจจะเป็นของเรื่องวัสดุนะซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของคนที่จะแบบจริงจังนะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะยี่ห้อ Quechua นะครับสำหรับรุ่นที่ดีขึ้นมาอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ราคาจะ สามพัน บาทนะครับจะค่อนข้างแข็งมากเลยนะดูวัสดุว่าแข็งแรงทนทานกว่าตัวเมื่อกี้นะครับเทียบกันนะครับ นี่นะครับความต่างอันนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะอันนี้ราคา สามพัน บาทซึ่งราคาเต็มนะครับของรุ่นนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตอนนี้ทาง Decathlon เขาลดราคาอยู่นะครับสำหรับวิธีการเลือกไซส์รองเท้าเดินป่านะครับวิธีการเลือกที่ถูกต้องก็คือเลือกให้ใหญ่กว่าไซส์ปกติรองเท้าปกติหนึ่งเบอร์นะครับเพราะว่าเมื่อเราเดินป่าเป็นเวลานานเนี่ยเลือดไหลลงที่เท้าอาจจะทำให้เท้าเราขยายได้เลือกรองเท้าที่มันใหญ่กว่าปกติเบอร์หนึ่งเพื่อรองรับการขยายของเท้านะอีกอย่างหนึ่งเราควรจะเหลือพื้นที่ตรงด้านหน้าไว้สักหน่อยนึงนะครับเพราะเวลาเราเดินลงเขาเนี่ยเท้าเราจะอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหมครับน้ำหนักตัวของเราเนี่ยจะไหลลงมาด้านหน้านะครับทำให้ปลายนิ้วเราอะชนกับหัวของรองเท้านะครับอาจจะเกิดอาการเล็บหลุดได้นะครับวิธีการแก้คือเลือกรองเท้าใหญ่กว่าปกติเบอร์หนึ่งแล้วก็ใส่ถุงเท้านะครับถุงเท้าที่สำหรับเดินป่าโดยเฉพาะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับทาง Decathlon นี่เขาก็จะมีตั้งแต่ข้อสั้นนะครับไปจนถึงแบบยาวนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับเริ่มแต่เจ็ดสิบบาทนะครับไปจนถึงราคา สองถึงสามร้อย นะครับข้อแตกต่างก็คือแบบนี้จะข้อยาวนะแล้วก็ตรงหัวเนี่ยครับจะค่อนข้างหนาทำให้เรานุ่มนะเวลาเดินทางไกลนะครับระบายอากาศได้ดีประมาณนี้นะครับถุงเท้าก็จะมีเฉพาะของนักเดินป่าด้วยนะครับแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีอะไหล่ด้วยนะ สำหรับใครที่หาพื้นเปลี่ยนนะครับรองเท้าถ้าเกิดพื้นด้านในมันเสียหรือฉีกขาดนะเราสามารถที่จะมาซื้อพื้นเปลี่ยนได้และสำหรับใครที่เลือกรองเท้าเดินป่าคู่แรกนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้มาเลือกลองที่ร้านเพราะว่าการเลือกรองเท้าเดินป่าเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้มาสัมผัสรองเท้าจริงๆนะว่าใส่แล้วรู้สึกยังไงนะแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกเลือกให้ใหญ่กว่าไซส์ปกติหนึ่งเบอร์นะครับแล้วก็ควรจะใส่ถุงเท้าที่สำหรับเดินป่านะครับในการเดินเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะก็ประมาณนี้นะครับรองเท้าเดินป่าอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนเตรียมไปด้วยนะครับเวลาไปเดินป่าก็คือรองเท้าแบบนี้นะครับเป็นรองเท้าลำลองนะอยากให้พกติดไปด้วยเวลาเราไปเดินป่าเวลาเราไปอยู่ในแคมป์นะครับก็ใส่รองเท้าคู่นี้แทนเหมือนกันได้เราได้พักเท้าเวลาเราใส่รองเท้าเดินป่ามาทั้งวันนะก็ใส่รองเท้าคู่นี้ได้พักหายใจเท้านะครับอ่าแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นรองเท้าสำรองในกรณีที่รองเท้าเดินป่าเราเกิดชำรุดหรือว่าเท้าเราบาดเจ็บไม่สามารถที่จะใส่รองเท้าเดินป่าได้เราก็จะสามารถใส่รองเท้าเนี้ยเป็นรองเท้าอ่าสำรองได้นะครับ ครับเมื่อเราได้สถานที่ที่เราต้องการที่จะไปเดินแล้วเราก็มาเลือกรองเท้าให้เหมาะสมนะครับรองเท้าก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเป็นแบบกึ่งผ้าใบธรรมดานะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบบข้อสั้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ จะเป็นพื้นสำหรับเดินป่านะ สังเกตที่ดอกจะลึกนะครับ ก็จะเป็นรองเท้ากึ่งลำลอง สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ราคาจะอยู่ที่หลักร้อยบาทนะครับ พวกนี้ สำหรับถ้าเกิดเราจะไปเดินเข้าป่า เริ่มจะจริงจังขึ้นมาหน่อย ก็จะมี รองเท้าที่ อัปเกรดขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะมีเสริมหัวนะ หัวจะมีความแข็งขึ้นนะครับ ป้องกัน อ่าที่เราจะไปเตะหินเตะต้นไม้นะครับ นี่นะครับแบรนด์Quechua แต่สำหรับใครที่ต้องการที่จะไปเข้าป่าเดินเทคจริงจังนะครับ ผมแนะนำให้เลือกรองเท้าแบบที่มี ข้อสูงขึ้นมานะครับ หรือว่าหุ้มข้อเนาะ ตัวนี้ก็จะมีซับทางตรงส้นด้วยนะ แล้วก็มี ตัวที่ใช้ป้องกันตรงหัวนะครับ ส่วนดอกยางตัวนี้จะหนามาก เอาไว้สำหรับกันลื่นแล้วก็พื้นที่เป็น เละๆนะครับ ก็สามารถยึดเกาะได้นะครับ แล้วก็จะมีราคาสูงๆขึ้นมานะครับ ก็จะแตกต่างกันที่วัสดุเนาะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นตัวท็อปแล้วล่ะ วัสดุจะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็น อ่าขนาดด้านหน้าจะกว้างกว่าปกตินะ เป็นรุ่นที่ทำขึ้นมาพิเศษ ให้เหมาะสำหรับคนที่ช่วงเท้าด้านหน้ากว้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาสรุปกันนะว่าอ่ารองเท้าเดินป่าเนี่ย วิธีการเลือกง่ายๆเลยนะ ก็ดูที่สี่อย่างนะครับ หนึ่งนะครับ รองเท้าเดินป่าต้องกันน้ำ สอง รองเท้าเดินป่านะครับ พื้นจะต้อง เป็นแบบนี้ นี่นะครับ พื้นดอกยางต้องลึกนะครับ เพื่อใช้ยึดเกาะนะครับ สามนะครับ รองเท้าเดินป่านะครับ ตรงหัวนี่จะต้องป้องกัน มีความแข็งแรงนะครับ สี่นะครับ รองเท้าเดินป่าเนี่ย ควรจะหุ้มข้อนะครับ เพื่อป้องกัน การบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่น้ำลึกนะ ถึงแม้รองเท้าแบบ ไม่หุ้มข้อจะกันน้ำนะครับ แต่กรณีที่น้ำเลยตะตุ่มขึ้นมาเนี่ย รองเท้านี้ก็จะน้ำเข้าได้นะ กลับกันกับรองเท้าหุ้มข้อจะน้ำไม่เข้านะครับ นี่นะครับ ของผู้หญิงก็มีนะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็มีของเด็กด้วยนะ นี่นะครับของเด็ก ราคาน่ารักมากเลยหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับของเด็ก นี่นะของเด็กก็จะมีแบบหุ้มข้อเหมือนกันนะ ราคาเจ็ดร้อยบาท เหมือนของผู้ใหญ่เลยครับ ไม่แตกต่าง ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปเลือกรองเท้าเดินป่าคู่แรกนะครับ ที่นี่เขาจะมีอะไหล่มีทุกอย่างนะพื้นรองเท้าเขาก็มีนะครับนี่สำหรับ เป็นอะไหล่นะ โอเคครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปไหนจะพาไปดูอะไรจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย